ครับ นี่สิพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ น้ำลงแล้วน้ำมันลงแล้ว ผลนะครับ หอยนางรมก็สิอยู่ตามนี้เลย บ่ได้เคยพอคือกันครับ เมียนหมดเลยนี่ แต่ว่ามันหอยหน่อย บรรยากาศบรรยากาศ
ตามครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ใส่ใส่เบิ่งสูตรเด็ดเนี่ย อันนี้คือสูตรเด็ด โอ้ยอหย่างคือสีดำๆจังสีมันเป็นจังไดนี่
ไฟไหม้หม้อ นึ่งไก่ไฟไหม้หม้อ
เรื่องไก่ไฟหม้อโอ
ลืม้ข้าวไงลืมข้าว
ลืมข้าวมัวแต่อันนี้เพลินนะครับ
คนล่างซอยนั่นกินเขาหิ้วหรอ
โอ้
ไม่กินง่ายหรอก
คักบ่พี่น้องกินข้าวปลา รอติดตามช่อง
ไฟไหม้หม้อ
ตอนต่อไปเด้อ
ไปล้างหม้ออ่ะ
นี่ก็จะล้างหม้อ
ล้างหม้อก่อนล้างหม้อก่อนโอ้แก้วพี่น้องแก้ว จวดอย่างเดียวมื้อนี้
อันนี้ก็บ่รู้เรื่องรู้ราวอย่างนั้นนี่ก็ได้ไม่ไม่หมัวหลับซุย
ไปไง
นี่
ครับ หลังจากที่เฮ็ดกระโปรงกับเขาวแล้วนะครับเนี่ยหัวหน้าค่ายเพิ่นก็ ประมาณนี้แหละครับหลังสาก
มาแต่เด็ก
หลังสากกันอันนี้นะถ่ายทำนะครับหนุ่มหน่อยเมื่อกุดอนแล้ว
สิมาหาหอยพร้อมแล้วมามาแต่เด็กไร
ประมาณนี้ อ่า
มาแต่เด็กหมดตื่นแต่ตีสี่
มาแต่เด็กนะครับมาแต่เด็กหลายแล้วก็ ง่วงนะครับแล้วง่วง
นอนในสายงานเนี่ยสายงานครับ
แล้ว เออ <laughs> นี่ครับสายงานของแท้ครับมันต้องประมาณนี้นะ
งาย ก็ ไปติดตามครับที่ไปหาหอยให้เบิ่งครับ
อ่า
วิธีหาหอยนางรม
ช่องใดช่องใด
ก็ ซ่อง
หนุ่มน้อย
บ่บ่แม่นไอ้หนุ่มน้อยนี่ก็คือว่าแบบ เขามาถ่ายทำซ่องนี่คือว่าแบบ
โอ้อันนี้
ซ่องหนุ่ม
น้องข้าว
กองน้องค่าคันว่าช่องนี้ก็ช่องกองน้องค่า
กองหนองค้าครับ กาสีผ้าไปหาหอยครับนี่ครับนี่
อ่า
เขาเห็นน้ำจิ้มมาแล้วเด้
หอย เอะ มีน้ำจิ้มน้ำบ่
หอยมีตัว
โอ้คักเลย
นี่เด้เห็นมาแล้วนี่
ซีฟู้ดบ่
ซีฟู้ดครับ
อะไรไม่ได้
โอ้
ตำหน่อยๆครับ
แก้วแก้วครับพี่น้องแก้ว
ตำ ตำหน่อยๆพอได้กินให้พี่น้องเบิ่งครับ
โอ้เบิ่งนะครับ
ครับผม
บรรยากาศกับประมาณนี้นะครับอยู่ในทะลงทะเลดีเด้อเนี่ย
นี่ก็ สิไปให้ไหนเบิ่งจักสิได้หน่อยได้หลายก็สิกินให้เบิ่งสดๆเลยครับ
อ่า หอยยังก่อน
หอย หอยนางรม
โอ้โห หอยนางรมธรรมดามันบ่นี่นะมันบ่คักมันต้องลากเสียงนะลิ้น
รมพุ่นล่ะครับพี่น้อง
<laughs> ลิ้นต้องตวัดกันกันไปแล้ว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 
โอ้ยพอดู
เอา
คักมือนี่
เอาไว้ติดตามกันไปนะครับด้วย
ติดตามตอนต่อไป
ช่วง ไปไปเคาะหอยเนาะ
สีไปคล้องหอยเออสีไปคล้องหอยกินให้สดๆเลยครับ
มัน บรรยากาศนี่ มันหอยหลายเด้เนาะ
มันเกิดมันเกิดพ่อได้อยู่ครับ
เนาะมันมันบ่แม่นหอยเลี้ยงเนาะแต่มันเป็นหอยธรรมศาสตร์เนาะ
อืมบ่แม่นหอยธรรมชาติครับสิกินให้เบิ่งสดๆครับพี่น้องมือนี้ก็
เออ ฝากติดตามนะ
ฝากติดตามนะครับ
ส่องกองน้องขาแล้วก็เอาเอาใส่ใส่เสือเสืออีหยังน่ะเสือยังคืองามเลยน่ะมันสีอีหยังน่ะ
กองน้องค่ะ นี่ครับอย่าลืม ใส่ละรอปะ
โอ้ยกะรอแล้วโอ้ยใส่เสือน่ะมันคือรอไหนได้ดึงดึงดึงให้เบิ่งแน่ ดึงให้เบิ่งแน่เสือน่ะมันแม่นหยังอ่ะเอ้า โอ้ยหนุ่มหน่อยมึงอุดร
อุ้ยบ่ว่าแล้ว
โอ้ย เห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนั่นเด้อ
เออ
โอ้พี่น้องเด้อ
คักนี่ว่าพี่น้อง
คัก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 พี่น้องเอ้ยโอ
มื้อนี้ก็เบิ่งบรรยากาศ
้ บรรยากาศเนาะ
ป่าโกงกลางบ่เพื่อนป่าโกงกลางบ่ปะ
เขาอื่นปลายังก่อนเดี๋ยว
ต้นป่าละเมาะ
เพื่อนละปลูกปีเด้อครับพุ่นเจ้าของช่องเด้อครับหนุ่มหน่อยมือดอนฝากเด้อครับน้องของน้องมัน
ริมทะเลครับนี่ครับ เบิ่งวิวบรรยากาศครับ ไม่กินใส่นุ่มหน่อยโซ่ตัวเนี่ยนะ
อืม
นี่นุ่มหน่อยโอ้ยนอนอยู่พุ่นครับว่ามันดักแด้
อ่า น้องมันนะครับเด้อ ฝากติดตามนะครับเด้อ
เขาฟักแล้วนุ่มหน่อยเขาฟักแล้ว
<laughs> ทีมงานนะครับบรรยากาศทีมงานนั่นนี่เบื้องหลังเบื้องหลังนั่นนี่
ไม่ก็
โอ้
ไทยเบื้องหลังครับ บรรยากาศทะเลน้ำลงแล้วครับตอนนี้ที่พาไปหาหอย
น้ำก็ลงแล้ว
น้ำลงแล้วน้ำลงแล้ว อันนี้ก็ง่ายคือเก่าแล้วครับนี่ครับ
สายง่ายเนาะ
หัวหน้าไฟเบิ่งเบิ่ง นี่ก็โอ้โหนะ
โอ้เอา
แต่นอนยังรอ
เอียงนั่น นุ่มหน่อยมึงอุดรนี่มันน่ะ โอ้ยนอนเอกเสกอยู่น่ะเลยบ่แม่นอยากเลยล่ะเลยพี่น้องเนี่ยน่ะ
ตั้งแต่นอนยังรอเมีย
โอ้ยเสือกะงามเนาะ
นี่ครับ บัวมันเป็นน้ำหยังหูบัว
เป็นยังไง
เป็นน้ำใสเสือครับพี่น้อง
โอ้ใส่เสือโอ
เออแม่น้
นี่เนี่ยครับมันรอย่อนเสือเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ใส่เสือนี่รอรวด้
โอ
สั่งครับพี่น้องสั่ง
สนใจก็สั่งได้เด้อครับเด้อหนุ่มหน่อยเมืองอุดรนะครับ
บ่เพียงดอก
โอ้
ลิขสิทธิ์ก็ บ่แพงขายบ่แพงดอก
บ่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 อันนี้ดอกนะครับเนาะ
ประมาณนี่ละ
บ่แพงปานใดดอกนะ
อืมบ่แพงบ่เกินกำลังดอกครับพี่น้อง
อืม
สนใจก็สั่งได้ inbox มา inbox มา
อ่า inbox มานะครับมามาทั้งผมก็ได้ครับกองน้องขาแล้วก็หนุ่มหน่อยเมืองอุดรเด้อ
อ่า นี่เพิ่นก็สิง่ายโดนเติบอยู่ละ เพิ่นบ่ได้นอน
<laughs> เออเราเรามาแต่เด็ก
มาแต่เช้าตื่นแต่เช้า
เรามาแต่เด็กเรามาแต่เช้าเนาะมาหาหอยเนาะ
แม่น
ทั้งมาหอยทั้งเลยกับเข่ากับหยังเนาะ
คัก
หลายคักครับมื้อนี้ครับบ่แม่นธรรมดาเด้อครับมาอยู่นี่
บ่ธรรมดาได้หนุ่มหน่อยนี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเครื่องคุงเครื่องครัว
เออก็ไม่มัวไปแล้วเที่ยนึง
นะ ฝากติดตามน้ำเนื้อครับเด้อพี่น้องเด้อเอา
ไฟใหม่มอไปแล้วเท่านึง คุณ
รอติดตามสากต่อไปนะครับเด้อเอา
อาจารย์นักดนตรี
จานน้องตีโบกมือเด้อ
กีตาร์ทั้งคุยหอยอยู่พุ่น่
นี แก้ว
นี่นะครับเฮาก็ ไม่เบิ่งวิธี มันอยู่นะครับนี่ครับมันก็เป็นแบบนี้นะครับหอยนางรมที่มันอยู่นะครับอันนี้มีแต่หอยนะครับ หลังจากที่ถ่ายทำ เบื้องหลังซ่องหนุ่มน้อยเมืองอุดรแล้วนะครับก็สิพามาเก็บหอยนางรมกันนะครับเพราะว่า หมองถ่ายทำครับหมองหอยนางรมมันก็อยู่ อยู่หมองเดียวกันแล้วครับ กันผู้ใดอยากเบิ่งคลิปเต็มๆนะครับก็เข้าไปเบิ่งในช่องหนุ่มน้อยเมืองอุดรได้นะครับคลิปหอยนางรมนะครับ นี่ครับเป็นมองมันอยู่นะครับ
โปรโมทซองยังพอนึง
นี่ก็คือซองใหญ่ครับ
แม่นได้ดิ
หัวหน้ากวางครับ
ได้ก่อน
นี่นะครับเจ้าของซองนะครับ
แม่นติ
นี่นะครับผมก็ให้เบิ่งวิธีหาเลยนะครับ นี่นะครับเนี่ยนะครับ อยู่จังซี่นะครับ
อู้อ้วนว่ะ
เนี่ยเบิ่งเบิ่งครับเบิ่งครับ
ตัวอ้วนอยู่ว่ะ
เออเบิ่งครับนี่ครับ
สุดยอดที่แก้วแก้ว
อุ้ยตัวใหญ่ครับ เอาดูดไหม เบิ่งบรรยากาศเลยนะครับ
นี่อู้ตัวใหญ่นี่ตัวนี้
บ่ได้บ่ฮู้ดีเด้อบ่เคยหาเนาะ
บรรยากาศ ของทะเลนะครับ มาใหม่ๆก็บอกฮู้ดอก
อู้
นี่นะครับ
ได้ละเอามาไหม
นี่ครับ
โอ้
มองมองมันอยู่นะครับ ก้อนนี้ผมปฏิบัติครับหนึ่ง
เนี่ย
สอง สาม สี่ สี่หัวนะครับอยู่นี่นะครับ หอยนางรมนะครับ
ตัวนี้แม่นบ่นี่นี่นี่
แม่นนั่นละ
นี่นี่นี่
หอยครับ
เออ
แม่นหมดเลย
ขันหามาก่อน
นี่นะครับ อย่าเสียปัญหาเป็นเด้มันต้องไว้ไงเอาอยู่เลย เนี่ยนะครับ หาเกี่ยมเรามาแล้ว
เดี๋ยวมันมันคือกันปานนี้เนาะ
เออ
มันก็คือกับหอยเลี้ยงเนาะ
เออมันหอยธรรมชาตินะครับ
นี่หอยธรรมชาติ
หอยธรรมชาตินะครับบ่แม่นหอยเลี้ยงนะครับนี่ครับ อันนี้ ก็หาของเพิ่นบ่ได้แล้วครับนี่นี่ครับหอยใหญ่ๆแล้วครับนี่
นี่ยังไง
นี่ครับ นี่ครับ ยอดเลยนะครับ นี่นะหอยนางรมนะครับ
อ้วนดีป่ะ
เบิ่งครับเพิ่นหามา
ว่ามันว่าหินเนี่ยนี่
หอยนะครับหอย
หอยเนี่ยนี่
เนี่ยครับ หอยใหญ่กินดิบเลยลูกพี่ สด
เก็บเลย
สดเลยสดเลย กินโซ่แล้วครับ ลูกพี่มันก็สังขารบ่เที่ยงแล้วเจ้าของซอง <laughs> ทายว่าไหนแล้ว
แก้ว
นี่เดี๋ยวก็ อย่า นี่นะครับ
กันกินกับน้ำจิ้ม
เออ
เอาน้ำจิ้มคือบอกไหม
โตมากวะ
เดี๋ยวน้ำจิ้มมา
กินมาย่อยใส่เลยได้ไหม
เอาน้ำจิ้มมาสุดแน่ กินข้าวนี่แหละครับผมว่ากินข้าวนี่ เดี๋ยวไปเอาน้ำจิ้มก่อน
ได้ได้สู้เสียด้วยใส่เสียซองไหนวะ
นั่นเอาเลยโปรโมทช่องเลย
ใส่เสียซองไหนวะมาเด้อ
กะ นมหน่อยไหมอุดรนะครับ
เจอทีมงานครับ
กะ
ทีมงานสองหนุ่มน้อยเมืองอุดรครับมือนี้มาเฮ็ดคลิปซอยหัวหน้าเพิ่นครับ
กะคัน
ซอยดันทั้งสองซองแล้วครับ
อยากรอก็สั่งเด้อเสือ
เออสั่งได้นะครับ ก็ดันทั้งสองซองแล้วครับดันซอยผมในเด้อครับ ที่การหาหอยนางรมนะครับ
วันบักบก ทุกวันบักบก
อืมบ่ได้หาบกด้วยนี่ หาหอยนางรมนะครับบ่ได้หาบกนี่ครับ กินสดๆเลยนะครับ
ได้ ซิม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 
นี่
ซิมแบบนี้เดี๋ยว
สดๆแท้ครับใหญ่เขาตัวอะไรครับ บอกเลยว่ากินสดแท้ครับมื้อนี้ครับ
นี่เด้อ ทุบมาบางหันเด้อครับ
เออ
นี่ครับ
ทุบไม่หัวไม่เลย
น้ำจิ้มก็
ย่านคนบ่เสียทุบไม่เลย
เดี๋ยว
บอกว่ามันบ่ได้อรรถรส
เรียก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 เข้ามา
เออ ครับ น้ำจิ้มก็ตำมาเรียบร้อย น้ำมันสดๆนี่ละ
มือกูดำเดียว
เนี่ย
คนหากินเนาะคน
อ่ะ
เออ
หากินเนาะ
สีแล้วมันยังเสียบ
เออเนี่ย เอา เอา อย่าจวดนะ <laughs> จวดมันของเขา
เอ๊ะ
ครับเดี๋ยว
นี่คุณอ่ะ
เดี๋ยวนี่สองลูกพี่
แก้ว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 
สองลูกพี่มันเจ้าเลย
แม่วันนี้
เออ
ทางมีสิลมใส่กินเลยนะทางพี่นี่มันธรรมดาแล้ว นั่งเฝ้าอยู่ดอกหักแล้วมัน
ครับ จิตตัวสวดให้ลูกพี่เลยคุณว่านั่น หาตะพงนางลูกพี่
ยืนโดนบ่ได้เด้
มันมาไหวแล้วเนี่ย
เสียมึงก่อนนะ
เอาตับกี้มาดังพี่ดิมันบ่เห็นลูกพี่
เอาโซ่เนี่ยโซ่เนี่ย
เออถือว่าดังพี่เออ เนี่ย ซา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 สวยครับมีไงโอโอครับ เนี่ยโอ้ยงามไร เออ เจ้าของสองครับผม
แก้ว
กองน้องข้าครับเจ้าของสองครับ
อีบอยแม่ บ่ได้บอกอีหยังแนวนี้ สดไหลครับ
ใหญ่เขาตัวได้ อยู่ตลาดยังสดว่าสดครับนี่สดแท้ครับ
สดแท้สดแท้
สดแท้เลยนี่ของแท้เลยครับ
เพาะเอาจากหินเลยนี่
พอออกจากกินมันมาดเนื้อกินมันมาดนะครับ แท้ว่าแท้ครับ
น้ำจิ้มก็เกือบลงขยะ
เออ แท้ว่าแท้ครับ เราไปเอารอด อ่ะคลิปนี้ผมก็ ขอลาไว้ซ้ำนี้แล้วครับกับเบื้องบรรยากาศงามๆนะครับก่อนสิปิดคลิปนะครับกับเบื้องบรรยากาศทะเลนะครับ ก็ เสียงลมจักหน่อยเด้อครับ เพราะว่า อยู่ริมทะเลนะครับนี่ก็ คนมาหาแล้วครับกับทีมงานสองหนุ่มน้อยเมืองอุดรครับ ครับกับเบื้องเสียงลมจักหน่อยเด้อครับมันเพราะว่ามันอยู่ริมทะเลนะครับ ผมก็ขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้เด้อครับกับบรรยากาศงามๆนะครับกับ ปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ก็อย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไว้ซ้ำนี้แล้วครับลูกพี่เจ้า
แก้ว
ครับสวัสดีครับ
แก้วครับ